ปาดพี่น้องมุมนี้ เห็ดปวกมุมนี้นี่ ปาด รับทราบเลย นี่เป็นเด้พี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อที่ตื่นแต่เช้ามืดเข้าป่ามาหาเห็ดเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกใส่เห็ดมันก็เลยแบบขึ้นสัตว์ไว้ เด้พี่น้อง เห็ดหม่งเดียว มีแต่ดอกใหญ่ๆเมื่อวานนี่เขาก็เขี่ยอยู่แต่มันบ่เห็นเบิ่งเลย มื้อนี้หุบหู บานบ่เลยแต่แข็งงามงาม กินแซ่บคักได้เห็ดแบบนี้นะบ่อนเดียวได้น้ำแม่พลอยใส่อีก นี่ก็มาพอเห็ดละโงกเหลือง ฝนตกใส่มันมันบานเบิดพี่น้องเอ้ย ไอ้ปวกจุ่มหั่นได โตโตมันขึ้นมาน้ำหลัง อันนี้บานเบิดเลยเห็ดละโงกเหลือง เอาเมื่อมันสิบ่หมุนเบิดบ่เนาะ เออ พอแล้วพี่น้องนี่ปะซะ ท้องดอกนะก็จังว่าสิหมุนข้ากระตาไปฮู้ ก็ต้องหูก็ออกมันออกบ่หลาย กำลังจูมก็มีพอสองสามดอก นี่พี่น้องงามงาม พี่น้อง
ไปเบิ่งก่อนเด้อ
เออ เบิ่ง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 นี่นี่นี่ นี่นี่
เอาข้างหลังอ่ะมันนี่หาแล้วบ่พ้น
เออเออ ตัวอยู่หัวโพนมันก็แดดแดดพอถึกพลแล้วมันใหญ่ ส่วนบ่อนดินลาบ
เดินนี่บ่มีแล้วใส่บนเตียง
อืม เขาก็ได้เห็ดจูมซะนี่ ไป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  พี่น้องเห็ดปวก มาเบิ่งวันบ่เห็นมันยังอยู่พื้นดินพอฝนตกใช่ไหมมันขึ้นไว้ ดอกบานก็มีบางได้พี่น้อง เห็ด เรือกระตานะมันมันดอกบานเนี่ย ดอกจุ่มส่วนหน่อยนี่ โอเคพี่น้อง ขอโทรศัพท์เอาเห็ดก่อน เก็บเห็ดบานพี่น้อง เต็มกระตาแท้ๆมันนี่ เรือกระตาแท้ๆฝนตกใส่มันแรงวานมันเลยบานไว
มันท้องรถจะมองถึงเต็ม
อืมมันเต็มมันก็เอามือไว้เนาะ มือไว้อยู่เถียงมือใหม่มันบ่มีเด้อพี่น้องห่วงหมดเด้อ แม่นว่าสิหาได้ตลอดเฮ็ดก็ได้ มือใหม่มันก็ห่วงหมด ดอกบานจังซี่เขาก็ไว้กินเอง ดอกผู้ดอกบาน เขาก็จะซื้อแต่ดอกจุ่มมัน เอาเข้าตู้เย็นแบบเห็ดเข้าตู้เย็นไว้ เมื่อวานนี่มาเบิ่งมันบ่ได้เห็นเลย เห็ดอันนี้ฝนตกใส่มันมันก็เลยขึ้นมากระบานหมด น้ำยุ่มหัวอยู่เดี๋ยวนี้ แบบว่ามัน มันฝนตกห้ำจังบานนี่ มันแข็งงามเลย ตัวคอยเอาบนตะวิดให้ผักมันจะดอกใหญ่ ดอกจูมมันก็หุบหูพี่น้องเอ้ย เอ้า หักเบิดอะ ดอกจูมมันก็บ่ได้จูมแห้งจูมหุบหู
โอ้ย
ยัง อันนี้ก็ยังหุบหูเบิดเลยบ่อนเดียวกันนี่แหละพี่น้อง นี่
ข้ามไปเบิ่งวังท่าน
ไป เบิ่งเห็ดพี่น้องกระตาหน่อยเต็มเลยมันยังเห็ดมา เห็ดปวกบาน ฮะ เอ้ยยันแม่นน้ำก็แดงครบเลย เป็นดอกจูม ดอกบาน ของข่อย ดอกบานพี่น้อง มันเป็นดอกจูม นี่เล่มอันนี้ อยากได้หลายๆแบบนี้บ่ได้หลายพวกนี้พี่น้อง ส่วนมากอยากคูผู ไป เรากันไปต่อ ตอนนี้ก็ เห็นแม่เพิ่นมาเลาะให้นา ก็เลยให้แม่เพิ่นถือเห็ดขึ้นไปก่อน พอสิไปเลาะมันก็ถือไปนำกระตามันก็นักเกะกะ นี่นี่ก็สิใส่นี่ ใส่อันนี้ให้เพิ่นถือมาให้
นี่จะดอก
อันนี้ดอกหุบหูดอกจุ่มมีนิดหน่อย
นี่จะดอกแบบหูหูด้วยนี่
เออดอกหุบหู กินแซ่บเด้อดอกว่าสิ
ทำนี่สิ
เออ
ไม่ใช่นะผมแฉะด้วย
เออผมแซ่บแข็งๆเพิ่นถือมาให้ก่อนอันนี้ของค่อยพี่น้อง
มันยังบ่ได้เท่าเท่านั้น แฉะแฉะ
นี่ ของแม่ค่อยใส่ ดอกจุ่มมันหอดโลอยู่บ่เนาะมันนี่เนาะ พ่ออีกนึกว่าดอกจุ่ม ฝนตกใส่มันมันเลยบานไว้เนาะ วันนี้เฮาไปเบิ่งเฮาบ่เห็นมันยังอยู่ขี้ดินอยู่พอมามื้อนี้บานเบิดเลย โอเคพี่น้องเก็บเห็ดใส่ถุงกัน
ขนาดว่าเขาเอาอย่างนั้นเลย
อืม เก็บเห็ดมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่ง คนก็เต็มโคก มาแต่เช้าก็คนก็ก็จะมาแต่ยังมืดๆ
เย็นนะ นี่ยังหลอกอยู่
ผู้ชาย เบะเอาเฮากายมันในกลางบ้านมื้อเช้านี่ผัวเมือผัวฮักกะเมือแต่เยืองได้เฮ็ดหิว
เงี้ยเขาก็
เมีย เมียไปต่อตอนเช้าผัวมาแต่เยืองเฮ็ดผัว ผัวผัวเมื่อฮอดเฮือนเมียไปต่อมาเก็บของเฮาก่อน เฮ็ดอันนี้มันผ่อยพี่น้องเอ้ย ฮักเบิด บ่นเขาเอาหลายแท้ๆที่เจ้าพ่อละน้อยหนึ่ง โอเคขอตัวซับใหม่คนค่อยเคลียร์หัวหัก อืมเขี่ยหัวหักหมดพี่น้อง ก็เสียดาย หัวหักเบิดมันพลอย
มันหักเองมันเลย
อืมมันหักเองมันมันพลอย ยุง นี่พี่น้องปวกมุมดอกป่องๆก็พลอยๆคลอคือแค่ นี่พี่น้องเฮ็ด เฮ็ดปวกอยู่เหล่ามันพลอยมันหักง่ายเฮ็ดปวกนี่นะ เฮ็ดปวกดำอยู่ห้วยนะปวกมุม มันพลอยเกินไปหักกระแปกกระปัก ถ้าแถวโคกๆเนี่ยมันจะเป็นเห็ดปวกขาวพี่น้อง หักคลอแค่แล บ่อนหั่นก็ถือว่าได้หลายเติบได้กรอบหนึ่ง
มันกว่า ไปหามัน
โผล่ขึ้นน้ำลังนะอันนี้นะ
กำลังแตก
ยังมีเฉยเนาะ มาหาอีกมืออื่นยังได้แต่ว่ามืออื่นบ่ได้มาหรอกพี่น้อง
เมื่อกี้เขาลองทองแตกเฮ็ด
อะไรโอ้ย
เออ
ลูกก็ให้เลยอยู่เฮือน มันยากที่ไหนพี่น้องเอ้ยยากลูก ปาดพี่น้องมุมนี่ เห็ดปวกมุมนี่ ปาด รับทราบเลย
เห็ดผมแค่
อืม สมแซ่บแล้วคือหาดอกบานแข็งๆงามๆครั้งแรก
แข็งเลย
อืม
ลิ้นใหญ่ไปด้วย ดอกบักใหญ่อีกโอ้ยแซ่บ
ไป หาอย่าหาตามห้วย ไปหาอยู่
ค่ะ
ฮะ
นะคะเจ้าโคเราไปหาอีก
เออ
บอกเอา ไปใกล้
อืม
ไปห้องบนเด็กโคกกันนะคะ
เออ เออเออเออจองกระตาฉันไว้
เอาเลย
เขี่ยหาเห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะแม่ว่าใช้เป็นเห็ดเพาะกำเนาะ
กำแม่ก็จะตกหนักนี่อ๋อนี่นี่นี่
อืมคนประทันในหามั้งในนี่ค่ะ
โอ้
โอ้ยหาเห็ดเพาะก่อนพี่น้อง
นี่ว่าหน่อยหน่อย
หัดได้อันนี้มีแต่แมงกัดมัน
นี่ ดูค่ะลี อือฮะบัตรฉี่
ก็ได้ลายไว้แล้วมันสะเนาะ บัตรละเท่าได้หน่วย อืมว่าเท่านี้แหละ ออกบ่หลาย จักจักดอกห้าหกดอก เห็ดปวกมุมเนาะเนี่ยเนาะ ออกละลายนะกว่าจุ่มๆสิ บ่หลายบ่อนเขาเอาน่ะนะ บ่อนเขาเอาแล้วบ่หลายบ่อนเขาพอนะ ดอกงามจ้ะสิ เอ้า หักซ้ำ ฮะ ดอกบานบ่ เออเออเออ เพิ่นเพิ่นใส่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดบ่ฮู้จักดอก <laughs> พี่น้องบัดสิเมื่อมานจบเจือ โอ้เฮ็ด นี่ โอ้อยู่เทิงหัวโพน ยุงหลายหลาย มีดอกจูมคิดว่าสิได้แต่ดอกบานได้มื้อเช้านี่ มันแน่นเดี๋ยวเสียมสัวใหม่ ดื่มกันวันเล็กวันน้อย เสียมสัวขุดใหม่ เออเออหมูแดงครบพี่น้องเอ้ย เลี้ยวมา บนแม่ไปใส่เอาก็มีแต่แบบนี้พี่น้อง ตัวมันขึ้นมาน้ำลัง
ลองฮันนีมูน
เออ มันแตกเหิบอยู่ ว้าวพวกนี้พี่น้อง ดอกมีแต่ดอกอ้วนๆพวก อืม อืมสามดอก
กำโอ้ เบิ่งผู้เจ้าเบิ่ง จิบุจิบิ โอ้ย คอยขึ้นไปเบิ่งหน้าเทิงสิ
เฮ็ดตัวเองเลี้ยงตัวเองได้นี่
อ๋อ
ว้ากำอยู่ นี่พี่น้องเห็ด เห็ดปวกมุมเนาะนี่เนาะ
เบิ่งแล้วในอันเทิง
นี่ เหือบปงางอยู่ ขนาดมันเป็นแปลนมันยังไก่ทั้งงัวเลยนี่
แต่ก่อนมันออกฮอดแล้ว
ว้าดอกใหญ่เลยเชียงไผ่นะ
คำลาใช่
คนชื่อเฮ็ดแล้วอันเช็ดหากูฮะ
ใครคืออีคำลา
ลูกอันน่ะเด้ลูกคนชื่อจอยอันเด้
มันง่ายแต่พวกพี่ไหน
บ่ได้ย้ายมันคนละหม่องกันอยู่แล้ว เนาะเพน
ปีมันออกดีมันก็ออกอีก
ว่าง่ายกันปีได้ผลดีแบบมันยังออกคดีมันก็ออก
ไม่สามปีมันก็ออก
ออกลายเธอหนึ่งเนาะ
จนอีกกี่นะนคร
อืม
อีกี้ใหญ่
อืม
อีกี้ได้สามปี
<laughs> ตอนอีกี้ฮักกะคลอด จนมิวกี้ได้สามปีเฮ็ดอันนี้จังออกอีกทีหนึ่ง ก็จะเว้าก็แม่นความเลยพี่น้อง สามปีออกลายเธอหนึ่งเฮ็ด นี่มันบาปีสามปีมันบ่ได้ออกก็ปีที่สามก็ออก ผู้ดอกนะ
ขายไปส่งซื้อใหม่อีก
ใคร
แหม่
ซื้อลำไย
เดี๋ยวนี้เขาจะเล่นไปขายจริง
ลบกับโชคไฟมัน
ป้า งามรีบอนเดียวอันนี้นะ มาได้ย้อนหน้าตัวเองนี่นะ
จะนึกว่าโชคไฟมันมัน
เฮ็ดหน้าตัวเองงามงามพี่น้อง นี่ไปได้พี่น้อง
หมูชวนเนาะกุ้ง
ป้าเฮ็ดปวกเอาในเทียงเจ้าของแล้วนี่บอนเป็นแปลน พอเห็นมันแตกเหือบไว้ตั้งแต่ช่องมือที่แล้วพอดีฝนตกใส่มันก็เลยสั่นแหงว่ามันเป็นหัวโพนเนี่ย ดอกใหญ่ใหญ่ได้ในนักน้ำหนักนี่แล้วเพิ่ม เดี๋ยวสิมาเลือกออกเอาไปขายสักโลเท่าใด โลมีพี่น้องหลายคนก็ว่าเฮ็ดโลเท่าใดโลละร้อยกว่าบาทพี่น้อง โลละแสนปลายสักแสนเท่าใดมัน เดี๋ยวสิมาเลือกออก สิได้เท่าใดได้อยู่มั้งโลหนึ่งเฮ็ดจูมนี่หรือจักว่าบ่ฮอดบ่จัก ตัวสิเป็นดอกบานตัวแม่เพิ่นเอามามื้อเช้านี่ตัวแม่เพิ่นหิ้วมาให้ก่อน ของเช้านี่ก็ได้บักลายนะ เลือกดอกจูมมันออกบ่ได้ขายบ่ดอกจูมนี่ก็
จะทำก่อน
ว้าไปเลือกเฮ็ดดอกนี่ของอ้วกบ่ตัวนี้
อืม
เอามือกินพี่น้องดอกเอามือหนึ่ง
มันห่วงได้
เออมันห่วงบ่หาบ่ได้แล้วบัดนี้พอเฮ็ดมันออกถูกหม่องแล้วบ่ได้แล้วบัดนี้
เอาคนบ่ได้ไปใส่ บ่เชื่อพ่ออีนี่บ่อยู่เพิ่นไปหากินใช่นะ
เออ
บ่ขายดอก
นี่พี่น้อง
เสียดาย
จักสิได้เท่าใด ได้บ่โลหนึ่ง นี่ตัวฉันจะเอามือกินตัวนี้ ดอกผู้ๆแข็งๆงามๆ เอามือกินพี่น้องตัวนั้น โอ้ยดอกงามๆอันนี้มีแต่เฮาเอาในนี่แหละเนาะ
อืม
นี่ นี่พี่น้อง
ไปไป
ป้าป้าป้าขึ้นรถพาไปแน่
ไป
ของเพิ่นบ่ขายของข่อยขายพ่อปันกันเลยพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ซ้ำกันเฮ็ดหาเนาะ
อืม
ราคาก็ถูกถูก หาได้มื้อนี้แหละมื้อใหม่ก็เอาไปหาก็สิได้แต่ดอกบานมันพอได้กินแหละพี่น้องแต่คือสิบ่ได้มาดอกมื้ออื่น
ได้อยู่ดอกมืออื่นค่ะหาบ่ได้มาดอก
เออบ่ได้มามื้ออื่น โอเคพี่น้องขอบคุณเบิดสู่ทุกคน
ได้ไหมดอก
ไปแล้วเด้อคลิปนี้ก็เมื่อยหิวข้าวหิวน้ำน้ำพอกินอยู่มื้อแต่หิวข้าวแล้ว โอ้ยจะว่า
ท้ายเห็นได้อีหอนกระตา
หนักคึกๆเลยค่ะ ไปแล้วพี่น้องคลิปเก็บเห็ดกับมื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งลายปานใดเนาะ
ตาเฮ็ด
ขอบคุณเบิดสุสุคนพบพ้อคลิปหน้าเห็ดมันออกยกที่สองแล้วบัดนี้ก็บ่ค่อยได้ดอกบัดนี้นะ
ไปไปใช่ อยู่เฮือนแบบบ่มีหยังกิน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง